สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJISIRI Channel ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ นัดที่ ยี่สิบเอ็ด ของฤดูกาลนะครับ เกมบิ๊กแมตช์ ใน matchday ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อาร์เซน่อลครับเปิดรังเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ในส่วนการบรรยายท่านผู้ชมอยู่กับผมก๊อตจินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ ก่อนอื่นนะครับไปขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะครับกับ ห้าจี Bet King ครับ add ไลน์ไปที่ แอท ห้าห้า จี bet ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ กับบริการเกมกีฬาที่เยอะที่สุดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตารางคะแนนตอนนี้อาร์เซน่อลเจ้าถิ่นครับต้องบอกว่าหล่นลงมาอยู่โซนล่างของตารางแล้วนะครับ มี ยี่สิบสี่ คะแนนครับ อันดับ สิบสอง ส่วนแมนยูไนเต็ดครับ ตอนนี้อยู่อันดับ ห้า ครับ มี สามสิบเอ็ด คะแนนครับ ตามหลังพื้นที่ top four อย่างเชลซีอยู่ สี่ คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้สำคัญต่อทั้งสองทีมครับ อาร์เซน่อลก็ต้องพยายามที่จะ หนีโซน ตาราง ข้างล่างให้ได้ครับต่ออาร์เซน่อลส่วนแมนยูเนี่ยก็ต้องต้องการพื้นที่ top four ครับครับนี่คือสิบเอ็ดตัวจริงครับ เริ่มฝั่งอาร์เซน่อลกับผู้รักษาประตูเป็นแบร์เรโน่ครับแผงนั้นก็จะมีมิเนียนนายดาวิดลุยโซกาติซาก้าแดนกลางครับเกนดูซี่คู่กับโลคัสตอเรล่าครับ ทางรุกเป็นเนลสันครับเมซุตโอซิลปีแอร์เอริกโอบามิยังและหน้าเป้าใช้อเล็กซองลากาเซตส่วนส่วนแมนยูครับผู้รักษาประตูเป็น เด เค อาร์ ครับแผงหลังก็จะมีอารอนบาบิซาก้าวิก
Thank you for attending the Emirates Stadium.
ตอรินและแฮร์รี่แม็กควายแอสซี่ยังครับแดนกลางเป็น พอลป็อกบาเฟร็ด
Enjoy the
มีแดเนียลเจมส์เจสซี่เดนการ์มาคาแดดฟอร์ดเป็นกลางรุกและหน้าเป้าใช้ออโตนี่มาเซียลนะครับ ครับเกมเริ่มหรือว่า เก้าสิบ นาทีจะจบอย่างไรครับคู่นี้ ถือว่า เตะเวลาดึกเลยนะครับ เวลาตีสามนะครับ ของวัน พฤหัสที่สองมกราคมนะครับ โอบาเมยัง โอซิลจิมมาครับมาที่ลากาเซต ออกทางซ้ายโอบาเมยังแล้วตักตักมาเสาสองเนลสันพักมาแล้วลากาเซต บอลหลุดกรอบไปนิดเดียวครับโอกาสทองของอาร์เซนอลครับโดยอาลากาเซต อาจจะโดนโดน บังคับทิศทางไม่ได้ครับลากาเซต ถ้าเข้ากรอบนี่น่าจะเป็นประตูได้เลยเพราะว่า เด เค อาร์ นี่ พุ่งไปไม่ทันแล้วนะครับ ลูกตั้งเจ็ดประตูของ แมนยูครับเดคามาลินเดเลฟป็อกบา เกมที่แล้วป็อกบาไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองนะครับเกมที่ออกไปเยือนเบอร์ลี่นี่ เจมส์เปิดมาได้ครับเฟร็ด ผ่านลากาเซตได้เฟร็ดตวัดมานินกาดเข้าทางลากาเซตแล้วครับดักได้เนลสันให้เกนดูซี่แล้วครับลากาเซต เนลสันเกนดูซี่ออกขวาครับเมลานายส์ เนลสัน มาที่เกนดูซี่ เกนดูซี่ทางขวานะครับแล้ว ย้อนมาเนลสัน แล้วปัดมาโอซิล ต้องย้อนกลับมาที่เกนดูซี่แล้วปัดมาแล้วเดเคอาร์โอ้โหปัดแม่มันจะปัดผิดเหลี่ยมนะครับโอ้ดีที่บอลไม่เข้าประตูครับ บอลหลังลูกเตะมุมของอาร์เซนอลครับ จังหวะออกมาตัดบอลของเดเคอาร์เนี่ย แม่ นึกว่าจะเคลียร์แล้วครับโอ้สุดท้ายเสียลูกเตะมุมนะครับ ลูกเตะมุมปัดมาเสาสองติดลินเดเลฟ บอลเป็นของใครเฟรดมองได้แต่ว่าข้างหน้าไม่มีผู้เล่นของแมนยูนะครับซาก้าอืมซาก้าเกือบอ่า แต่วิธีที่ถึงก่อนนะครับเกตูซี่ เนลสันมาที่โอซิลแล้วครับออกขวาขวาเป็นทางเนลสัน เนลสันเปิดติดแอสซี่ยังบอลออกข้างไปแล้วครับลูกทุ่มของอาร์เซนอล โอซิล ย้อนกลับมาเมลานายให้เกนดูซี่ซัดแล้วครับบอลหลุดกรอบออกไปแล้วครับ มีเวลาด้วยเกนดูซี่น่าจะว่า ยิงออกไปเองแล้วครับ แอสซี่ยัง หาที่เฟรด ได้ด้วยแรดฟอร์ด ทางซ้ายแรดฟอร์ด ผ่านอาร์แรดฟอร์ดเปิดตักมาเสาสองซาก้าถึงก่อนนะครับ แต่ว่ามีเจมส์มาช่วยทางขวามันเป็นซาก้ามาที่นั่นเจมส์ เจมส์ หนีซาก้าเปิดมาที่ว่างแล้วโอ้โหแรดฟอร์ด ช้าตรงนี้ก็ โอ้โด่งข้ามกันออกไปเยอะเลยครับ อ่าเหมือนฉลับฉลับครับ ลูกเตะมุมของแมนยู อ่าเฟร็ดจะเป็นคนเปิดนะครับเฟร็ด เฟร็ด เปิดเสาแรกโคกโอ้โหคานครับโอ้แรดฟอร์ดแล้วเมลานายต้องมงทิ้งนะครับโอ้แรดฟอร์ดแม่แม่นคานไปหน่อยครับโอ้โหฉกมาเสาแรกนะครับจังหวะนี้ หรือว่าอีกครั้งขึ้นคนเดียวครับแม่ไม่มีผู้ ใดไปประกบแรดฟอร์ดเลยนะครับ โอ้เสียดายจังหวะนี้ของทางแมนยู ครับเปลี่ยนฝั่งครับลูกเตะมุมทางขวาเป็นบ็อกบานครับเปิดบ็อกบาเปิดบาแม็กไวขึ้นไม่ถึง แล้ว แรดฟอร์ดได้ครับแรดฟอร์ดให้มาที่เฟร็ด ลินการ์ดโอ้โหลินการ์ด แม่ใจร้อนไปเยอะเลยครับโอ้จังหวะนี้ บอล ผิดเหลี่ยมไปเองครับเจสซี่ลินการ์ด คู่นี้เมื่อ อย่างที่เรียนเรียนท่านผู้ชมไปนะครับ นัดแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง เมื่อ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ สองพันสิบเก้า แต่ถ้าฤดูกาลที่แล้ว ที่เอมิเรตสเตเดียมนี่อาร์เซนอลชนะแมนยูได้ สองศูนย์ นะครับ ฤดูกาลที่แล้วเป็นนัดสองด้วยครับ สิบ มีนาคม สองพันสิบเก้า นะครับ เกมนั้นอาร์เซนอลได้ประตูจากเรชาก้ากับ เฟรโอบาเมยังนะครับ แรดฟอร์ด ลินการ์ด มาที่แอชลีย์ยัง ลินการ์ด นี่ครับสิบห้าทีที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูครองบอลเยอะกว่านะครับโอกาสเยอะกว่าป็อกบาตักมาให้ลินการ์ด ติดแล้วครับมามาที่มิลานไนส์ ดาวิดลุยส์ มิลานไนส์ครับต้องย้อนกลับมาที่เรโน่ ดาวิดลุยส์ ตอเรล่า ทิ้งไปที่ว่างเอ้าโอบาเมยังได้ครับ โอบาเมยัง โอบาเมยังดูว่าแล้ววานบิสซาก้ามาเข้าจากข้างหลังไม่ฟาวครับ เป็นลูกได้เปรียบของแมนยูครับตอนนี้เฟร็ดได้ ทางขวาเจมส์ วานบิสซาก้าครับมาที่ปอป็อกบา ลินการ์ด มาที่มาเซียล แล้วเปิดปั่นโอ้ล้ำหน้าแล้วครับแดเนียลเจมส์ ออกตัวไปก่อนแล้วครับ แดเนียลเจมส์ไม่ได้เช็คไลน์ครับ ลูกฟรีคิกของอาร์เซนอลครับเปิดมา ปอกบาดักได้ ลินการ์ดครับมาที่มาเซียล ย้อนมาที่ปอกบา มาบิซาก้า อืมติดซาก้าอ่าแล้วครับซาก้า อาร์เซนอลจะสวนช่วงห้าทีสุดท้ายก่อนจบครึ่งแรกนะครับซาก้าโอ้โหวานบิซาก้า โอ้อย่างต่ำใบเหลืองแล้วครับอารอนวานบิซาก้า นั่นแหละครับโอ้โห เจตนาตัดฟาวล์ชัดเจนเลยครับอารอนวานบิซาก้าคือจังหวะที่ซาก้าพยายามไปเองนะครับแล้วนี่ครับพรวดโอ้ไปหนีบ แม่ ฟาวล์ครับแล้วลูกฟรีคิกของอาร์เซนอล โอบาเมยังครับเปิดเปิดมาโอ้แล้วก็ลึกไปถึง ดี เค อาร์ ครับ สุดสัปดาห์ก็ ไม่มีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกลงเล่นนะครับก็จะหลีกทางให้กับ ฟุตบอลถ้วยอย่าง เอฟ เอ คัพนะครับถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดของอังกฤษนะครับ จังหวะนี้มาเซียลออกทางขวาครับแดเนียลเจมส์ถึงแล้วเปิดเปิดมาแล้ว
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
เป็นเมลา ไนส์ที่ ต้องมงทิ้งออกหลังแล้วครับลูกเตะมุมของแมนยู เฟร็ดนะครับเปิดมาเสาแรกติดเนลสัน เฟร็ดได้ด้วยมาเซียลมาที่เฟร็ด เฟร็ดโยก ให้ที่มาเซียลแล้วซัดเลยครับ ก็เข้าเมอเรโน่แล้วครับ แล้วก็จบครึ่งแรกครับ อาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ถือว่าโอกาสการทำประตูถือว่า มีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่าก็ ยังไม่มีประตูเกิดขึ้นในครึ่งแรกนะครับ เอาละครับก่อนอื่นนะครับ ไปขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับกับ ห้าจี Bet King ครับ add ไลน์ไปที่ ห้าห้า จี Bet ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับกับบริการเกมกีฬาที่เยอะที่สุดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่ามีโอกาสใกล้เคียงด้วยกันทั้งคู่นะครับ สำหรับเกมนี้ นี่เป็นจังหวะของลากาเซตนะครับมงถาดเสาออกไป แล้วนี้อีกครั้งหนึ่งครับ โดยเกนดูซี่ และนี่โอกาสน่าได้ที่สุดของแมนยูในเกมนี้เลยนะครับมาคัสแรดฟอร์ดครับ เทคตัวขึ้นคนเดียวครับแต่ว่าแม่นคานไปหน่อยนะครับ บอลโดนคานแล้วก็ แม่ แล้วนี้อีกอันนี้เป็นจังหวะฟาวครับ จังหวะที่ อารอนเวบิซาก้าครับไปตัดฟาวใส่ซาก้า ทำให้ครึ่งแรกจบ ศูนย์ศูนย์ ครับ ครับมาชมเกมกันต่อในครึ่งหลังนะครับ อาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครึ่งแรกยัง ศูนย์ศูนย์ นะครับ แดเนียลเจมส์ มาที่ป็อกบา เฟร็ด ลินการ์ด มาที่ป็อกบานะครับ มาเซียวให้ป็อกบาติดตอเรล่าเวลุยส์ครับมาที่โซกราติสซาก้า ตอเรล่ามาที่โอบาเมยัง แล้วเจมส์ถึงก่อนแต่แม่บอลโดนแดเนียลเจมส์ออกข้างครับลูกทุ่มของอาร์เซนอล โซกราติส ตอเรล่า อืมแต่ให้เพื่อนติดมาเซียวแล้วครับ ป็อกบาให้มาลินการ์ด เฟร็ด แรดฟอร์ดมาเซียวสไลด์ก็ยังได้อยู่ครับลินการ์ดให้มาที่ทางมาเซียวโอ้โหเรโน่ว่าน้ำหนักอาจจะไม่แรงมากแต่ว่าทิศทางได้นะครับ โอ้ทำให้เรโน่ต้องเซฟออกไปได้ครับจังหวะนี้ อ่า เราครบได้ทันนะครับเสาแรก ลงเต็มมุมของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เมื่อกี้มีเหมือนอาร์เซนอลเปลี่ยนตัวครับเนลสันออกนะครับส่งทางด้านเนโกลัสเปเป้ลงไป แมนยูลุยต่อเฟร็ดหนุนมาแล้วเจมส์ เจมส์ปั่นแล้วฉลับ ดาวิดลุยมงเคียวมาป็อกบ้า เจมส์ อืมโอบาเมยองตัดได้อาลากาเซตเกดูซี่มาที่ลากาเซต โอซิลกดูซี่ให้มา โอบาเมยัง ยังขึ้นหน้าไม่ได้ครับโอบาเมยังให้เกดูซี่อาลากาเซต ไปไม่ได้ครับแล้วบอลของทางแมนยูบาบิซาก้าครับเจมส์อารอนบาบิซาก้า เปิดตักมาเจมส์เจมส์ได้อยู่ครับแม่ ฉกจากซาก้าได้เดนิเอลเจมส์ทางขวาเจมส์โยก มองหาเพื่อนนะครับแล้วไหลไหลให้ลินการ์ดแล้วต่อมาที่แดเนียลเจมส์โอ้โห โอ้โอกาสทองครับแม่แดเนียลเจมส์โอ้พยายามที่จะไปเองครับแม่ ตบเข้ามาโอ้มัน แม่มัน ไซส์มันไซส์ออกครับโอ้โห เป็นอีกครั้งที่ยังไม่ได้นะครับ กานิชาก้าครับแทนมาดูเกนดูซี่ส่วนแมนยูก็ ส่งควรมาต้าครับแทนเจสซี่ลินการ์ด เปเป้ย้อนกลับมาครับมิลานไนส์ ชาก้า เปเป้มาที่กานิชาก้า ลากาเซตแล้วจิ้มจิ้มมาโอซิลออกขวาขวาที่เปเป้ไปเองครับเปเป้แล้วเปิดมา เข้ามือ ดี เค อาร์ ครับแม่ก็จะให้โอบาเมยองที่อยู่รออยู่แล้วครับ แต่ว่าให้ก็ลึกไปถึง ดี เค อาร์ อาร์เซนอลได้ดูต่อครับชาก้า โอซิลย้อนมาตอเรล่า โอบาเมยัง กลับมาที่โตเรล่าครับมาตักมาติดวานบิซาก้า แมนยูจะสวนครับมาต้าให้แดเนียลเจมส์ เอาลาบิซาก้ามาที่แดเนียลเจมส์นะครับ วานบิซาก้าเจมส์อืมเจมส์โอ้ จับไม่อยู่ครับ ซาก้า มาที่โอซิลครับ ออกมาไปยังโอ้ล้ำหน้า ถอดออกแล้วครับซาก้าแล้วส่งทางด้าน นิโคลัสซินาครับลงไป ชาก้ามาที่เปเป้ครับชาก้า เรนไนส์ ติดแรดฟอร์ดนะครับ แรดฟอร์ด มาต้ามาที่ป็อกบา คู่นี้นี่ เสมอ ศูนย์ศูนย์ แบบ หลายสกอร์ล่าสุดนี่ต้องย้อนไป สิบสาม กุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสี่ เลยนะครับดูจังหวะนี้มาต้าโอ้โห แม่ยิงเบามากครับเข้ามือเลโน่ ชาก้า มาที่เปเป้ เดี๋ยวเปเป้ทางขวานะครับเปเป้เปเป้โยก แล้วเปเป้ปัดติดแม็กควายมาต้ามาที่เฟร็ดแล้วครับเฟร็ด ป็อกบาอาจจะแมนยูจะได้สวนแล้วครับมาเซียวให้คนมาต้าแล้วครับแดเนียลเจมส์ มาต้าให้แดเนียลเจมส์แล้วครับมาต้า มาต้าไม่ผ่านเกนดูซี่อาบอลของอาร์เซนอลครับเปเป้ให้มาตอเรล่า โอซิลดีดไซด์มาซ้ายโอบาเมยัง ผ่านด้วยโอบาเมยัง ไม่ผ่านลินเดเลิฟแล้วครับแม่ลินเดเลิฟอ่างเหลี่ยมมันก็เอาไปได้ครับวาบิสก้า แดเนียลเจมส์ ป็อกบา ป็อกบาข้ามมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดก็ไม่ผ่านมิลานายครับอ่าอาบอลของทางอาร์เซนอลครับ ชาก้าให้ลากาเซต มิลานายชาก้าให้ที่มิลานาย มิลานายยังไม่ออกนะแล้วเปิดมาติดลินเดเลิฟ เฟร็ด มาต้าย้อนมาป็อกบา มาต้า เฟร็ดให้มาเซียลแล้วครับแรดฟอร์ดมาเซียล สาย ครับเป็นแอสซิยัง
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
มาเซียล แรดฟอร์ดยังไม่ออกครับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดโยก แรดฟอร์ดย้อนกลับมาครับให้เฟร็ด แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดจ่ายเองครับแรดฟอร์ดทดเวลาครบแล้วแล้วโดนเมเดนไนส์ออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมของแมนยูแล้วครับ โอ้แล้วถอดแดเนียลเจมส์ออกครับแล้วส่งทางด้านตายิชชองครับ ทดเวลาเกินแล้วด้วย เรียกว่าลุ้นประตูชัยเลยครับของทางแมนยูเฟร็ดเปิดเสาแรก เรโน่ชกมา ผู้ตัดสินให้โอกาสต่อหรือไม่ครับโอ้ไม่ให้แล้ว แล้วก็จบเกมครับอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะครับในคู่นี้ นะครับก็ต้องลาทุกท่านไปเลยนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับก่อนจะจากกันไปไปขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับกับ ห้าจี Bet King แอดไลน์ไปที่ แอท ห้าห้า จี Bet ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับกับบริการเกมกีฬาที่เยอะที่สุด สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะคู่นี้ ศูนย์ศูนย์ อีก เกมที่แล้วก็ ทำคู่ซิตี้กับเอเวอร์ตันก็ ศูนย์ศูนย์ คู่นี้ก็ ศูนย์ศูนย์ เอาละครับ เดี๋ยว มีคู่ลิเวอร์พูลกับเชฟยูด้วยนะครับอ่าอย่าลืมติดตามกันนะครับอ่าครับลาทุกท่านไปเลยนะครับก็ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับสวัสดีครับ